บ่มาหรอก
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผม ช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะวันข้องสวัสดี
มันจะเป็นไส้นกไอ้นกขุมเว้ย
อาจารย์ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีไอ้ไส้น้องนุ่งทุกคนแหละครับ
อีกแล้ว
มื้อนี้ช่างต๋อยบ่ได้ออกต่อนกครับนั่งเฮ็ดพะเนียด นั่งเฮ็ดพะเนียดครับพี่น้องอาจารย์มื้อนี้ นิโนว่าพะเนียดนิโนแต่ปีกายนี่ครับบ่ละเฮ็ด <laughs> บ่แล้วเปลี่ยนจักเที่ยผมเลยเอาลองๆเฮ็ดให้จักหน่อยครับนี่
ว่าแต่มันอันนั้นว่าแต่มันเห็ดเฟี้ยงหัวมันน่ะ
อันนี้ มีที่แขกมาหาครับวันนี้ต้าน้องบัวลำพูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ได้อยู่นำโดนนะเพิ่นสิไปอิหยังก็
สิไปใส่
เมืองนอกครับ <laughs> เมืองอิหยังอะคูเวตหรือเมืองหยังก็
อิสราเอล
อิสราเอล โอ้ยคนหนองบัวนี่โอ้ย
เอา
นี่แหละครับ <laughs> บ่ชินฮอดนกเขาบ่
ไปเลี้ยงนกเขาที่อิสราเอล
เด้
ไปเลี้ยงจาก5 ปีพอ
เอาสิไปโดนบ่ตา
5 ปี
กะว่าไปยัก
5 ปีบ่เจอสิ
โอ้ย
บินกลับนี่2 ปีครึ่งได้บินกลับบ่นี่
บ่กลับแล้วมันกลับมาก็มากักตัวเนาะเสียเงินถิ่มเป็นแสนไปมาหามันเดี๋ยว
สลองเด้อกลับมานี่จ้าง
บ่คิด
จินตลามาร้องเพลงให้เด้อ <laughs> อัน
สิบ่คิดว่าลูกฮอดเมียติ
นี่ ครับ
คิดว่ากับเราแล้วเนาะ
พี่น้อง พะเนี่ยที่ความที่
หาเงินหาทองเนาะ
ผมเฮ็ดไว้หลายๆครับนี่ผมก็
มีคิดหอนคิดเมียยุ่นก็บ่ได้เงินได้ทองแล้วเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละครับพี่น้องอดใจรอครับ ใจรอครับ
จะข้าวหนึ่งจะข้าวหนึ่ง
นะครับอย่างหนึ่งของ โอ้ เอา
สิจับให้ครับ
ผ้า คือบ่คมชัดแท้แต่
หืม คมชัดบ่
โอ้มาแล้วมาแล้วแสงเป็นน้ำแสง
โอ้ยคนถือมันก็แสงออร่าออกจังซี่แหล้วเนาะ
เด้เพิ่นว่าเด้ มื้อใดก็
<laughs> แสงออร่าสร้างออก
สิไปบ่ตัวนกบักเลี้ยวตันบ้านอิหยังก่อนเนาะ บ้านอันน้องหว่าน้องบัวบาน
ว่าอยู่สั่งแซงมันตัวเป็นเรื่องบักโน่นะ
เอามาแล้ว
โอ้ยอยู่เขาว่ากินเฮี้ยงตัวนี้พยายามพ่อเดี๋ยวนี้
นี่ บักอ้างตลอดเดี๋ยวผมจะพาไป
บ่แม่นอ่างอันนี้มันนกเลี้ยว
พ่ออยู่ไสอีกอ่านตลอดบัด
บ่บอกไผ
เอา
ยังบอกเราบ่เสียเฮา
เอาก็เสียอยู่ ก็สิไปอยู่มันอยู่ไกลบ่วะ
บ่ไกลดอกแถวนายมนี่ล่ะ
อันนี้ มื้ออื่นก็สิบ่แล้วอยู่บ่ครับตัวนี้
เสียงเลย
มื้ออื่นก็แล้วดอกครับ
เสียงใหญ่ ใหญ่แท้
เอาแสงโทรศัพท์คือเป็นจังซี่ เป็นบ่ชัดแท้
มันมั่วต้องจับ
มันบ่ automatic ในตัวติปรับ
เสียนตาพ่ออ้างตลอดนะ
อยู่โคกปลาแดก เซียนโดนมาเอาเรื่อยๆอยู่
แมน
อาจารย์โดนเพิ่นมาใส่มา
แต่ว่า นกมันอยู่อีกฝั่งนึง
มันเพิ่นมาลอยเอาเรื่อยอยู่
แต่ว่านกอีกฝั่งนึงไปวันนั้นขึ้นไปแล้วฮอดเถียงนากับเจ้าพุ่นน่ะ มันคำก่อนได้ซื้อ
อันนี้ เบิ่งอย่างหนึ่งก็งามเบิ่งอย่างหนึ่งก็
หูฮอดหมองมานอน
เอ้าเฮ็ดไปแล้วพี่น้องอันพะเนียดเซียนโนครับนี่
ข้าบ้านเขาซื้อบ่ว่างซื้อเด่น
ทั้งดูทั้งมันล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่น อันคาดหน้ามุไว้ แล้วก็กลับมาเฮ็ดพะเนียด ไปใส่ว่าซั่น
เหมือนมันจะปีไก่อยู่เนาะ
แต่ปีกายคือว่าล่ะว่า <laughs>
หัวซ่านก็ต้นหัวไอ้เห็ดเฟี้ยงเว้ย
ดู
บ่จุ่มบ่รู้จักจิ
<laughs>
บ่แม่นพุ่นแหม่ซ่านมันแหม่
นี่ เอ้า
ขนรวยว่าต้นเห็ดเฟี้ยงวะนี่เห็ดกุกู
ทางหมานเนาะ
ทางมันบ่มีหยังใส่ได้คือเก่าล่ะครับมันขึ้นอยู่กับ นกต่อ
เอาหยังมาให้ผมครับบ่เอาเด้อ
ไม่แก่นขามันก็จังซี่แหละเนาะ
บ่มีเงินซื้อ บ่มีเงินซื้อ
อันอิหยังก่อนนวดหลวงพ่อติเอามาให้เซียนโนนะเซียนโนมักสาว
บ่มีติ
ไปไงบ้านไปอยู่
เออมีวันว่า
อยู่หั่นตินี่มัน
เออ
มีมันไปเอานวดมาให้ลูกชายบ่
ขวาขวานวดมาให้สร้างตัวเองเด้อ
เออ
นวดเล่นสาวน่ะ
นวดเล่นสาว
สร้างตัวอยากได้เมีย
โอ้ จักสิเล่น <laughs> มื้อแลงมีแล้วออกทั่วประเทศ
เอาให้ผมได้สนเอานวดน่ะ เอาให้ผมได้สนเอานวด
บ่เอาผู้เดียวก็พอแล้ว
เออตาเอาไปใส่คูเวตบ่โอ้เอาไปใส่อิสราเอลบ่นวด
โอ้ยสิไปใส่กับไผมีแต่ลูกปืนเขาไว้แถวนั้นน่ะ ลูก
ตัวอย่าไปมั่วเด้ออย่าไปบู้เด้อ
เขาจับไปแลกกาไทยเด้อไปเมืองนอกอะ
เออ
ระวังตัวดีๆปลูกผักก็ปลูกในใต้ดินติ
หลาเขาก็ปลูกอยู่เรื่องนี้ด้วยกันนี่เนาะสูบ่บาปเนาะมัน
เตี้ย <laughs>
บ่แม่นไอ้ซัดดัมฮุเซนเนี่ยไปอยู่ในดินนี่ไปปลูกผัก
เมื่อใดสิไปโอ้แล้วให้แล้วนะสิพาไปต่อนกเงินเสียมตา
แล้วแล้ววานเขา
เออ
เตี้ย
แล้วฉีดยาแล้วแล้วมื้อนี้
เตี้ย
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ
แต่ว่าสร้างตัวเฮ็ดพะเนียดแล้วจัก
สิเอานกหยังสิเอานกไก่นาก็ไปนกไก่นาก็มีเด้
หลังสองหลังก่อน
ผู้ใดสิไปหาไปส่งเมียตัวบัดเซาให้เฮ็ดงาน
อืม
ของเฒ่าเฮ็ดงานตัวเนาะ
ผัวก็สิส่งเงินมาให้ละ
เออ
เฮ็ดงานเนาะ
สิให้เมียไปเฮ็ดงานอยู่สิผัวไปเฮ็ดงานแล้วเนาะโอ้บ่ไหวเลย
เดินเลี่ยงแล้วแม่นบ่
ยังแต่สิไปก็ยังว่าอยู่
เอา เสียนตาเว้าเรื่องนกเขาเถือกแล้วเฮ็ดให้ฟังแหน่อัน เหนียงมันเป็นจั่งใด
อ๋อเหนียงมันขาดบัก
เหนียง
ปอยฝ้าย
มันสอดเลยบ่
สอดเลยมีฮอดหมากเข่าหมากหญ้าออกเบิด
อ๋อนี่ครับอันพี่น้องอาจารย์ที่ว่าเซียนตา
แล้วเย็บ
อันถูกแล้วนกเขาอีหลีนะครับจกเหนียงเหนียงขาด
จกเหนียงขาดหนังข้อขาดออกเบิด
เอามันหมวบเพื่อมันหยังเลยบ่ตอนแรกไปเห็นมันเมียบเลย
เมบ แม่นนึกว่านกตายแต่ว่าข้อเห็นแต่ข้อตั้งคอนอคอนออยู่นึกว่ามันตายตอนแรก
แต่ว่าตัวมันนอนแอลาด
นอนเมบเอเลียเลยปีกก็หัก ปลายปีกเนี่ยหักเบิดเลย
อืม
ขาด
ยองงุนมัน
ข้อหม้องนี้บ่มีอิหยังก็บ่มีขนบ่มีหนังเหลือแต่หัวก็อยู่แต่งอนน้อยๆแล้วจับมาเย็บ
บ่มีหนัง ว้า
ให้ลูกสาว
โอ้ตายพี่น้อง ขั้นแรกปฐมพยาบาลมันจั่งใดเอามาจากนั้นเอาออกมา
เอาออกมาแล้วมาจับเย็บเลย
เย็บภายในตอนนั้นเลย
แม่น
เย็บภายในเอาเข้ามาบ้าน
มาฮอดบ้านปึ๊บ เอาน้ำเกลือที่ล้างแผลเฮาน่ะ
อืม
มาสีดๆล้างแล้วก็ให้ลูกสาวจับให้
อืม
เอาแหนบ บ่แหนบขนจีตะแล่บ่เขาเอิ้นน่ะ
เออ เออ
เหน็บหยิบขึ้นแล้วก็เข็ม ใส่ด้ายห้อยเสียบเลย
อัน มันเป็นได้ตัดได้บ่ซุมื้อนี้ บ่
บ่ไอ้ตัดออกอยู่มันติดแล้วตัดออก
อืม
ถ้าบ่ตัดออกมันสิเป็นประหลวด
แม่นมันสิเป็นอักเสบเนาะ
มันสิเป็นประหลวด
เป็นตำรวจให้คือไก่
อันมันบ่แม่นไหมละลายคืออย่างมนุษย์เนาะเออ
แม่น บ่ไอ้เสียกเย็บผ้าเฮานี่ล่ะ
เออเย็บประมาณจักเข็มจักเปาะ
อุ้ยจำบ่ได้ ตาเหนียงนี่สี่เที่ย
เหนียงกับสั้นหนังมันคนละอันเด้
แม่นตาเหนียงมันน่ะเย็บสี่เที่ยมันขาดออกมาฮอดเพีย
เออ โอ
ขาดออกมาเลยล็อกคันคอมันนี่
้ แต่ว่า
เย็บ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 เหนียงต่างหาก
อืม
แล้วมาเย็บอันนี้อีกต่างหาก
เย็บหนังอีกนะเย็บสองสั้น
แม่นสองสั้น
โอ้ถ้าเพิ่นบ่แม่นเซียนไก่ตีเก่านี่เย็บบ่ได้เด้อพี่น้อง
ลูกสาวก็น้ำตาย่อย
อัน
จับให้
เซียนตาโดนปานใดอาการมันยังดีขึ้น ถ้าให้สัมภาษณ์หน่อยเถอะ
เดือนหนึ่งป้อนข้าวอยู่เดือนหนึ่งป้อนหมากงามันเอาใส่เอาหัวอาหารไก่ใส่ละลายน้ำแล้วหลอดเอาหลอดดูดบ่หลอดดูดโหนดนมอ่ะ
เออ
เงียบเงียบเงียบแล้วก็ยัดเข้าคอมันคือป้อนลูกนกเนี่ยอยู่เดือนหนึ่งพอมันกินเองบ่ได้
อืม เออๆๆ เออป้อน
คอมันตึง
ป้อนโดนอยู่เนาะ
เดือนหนึ่ง
ป้อนเดือนหนึ่งพี่น้องอาจารย์
แล้วประมาณเกือบเดือนครึ่งเห็นมันกินอาหารได้ เลยปล่อย
ค่อยพยุงตัวลุกขึ้นได้แล้วว่าซั่นเถาะ
แม่น
<coughs> บัดนี้ ได้สังเกตฉี่อิหยังมันบ่ฉี่มัน
ขี้เหลวตอนแรกขี้เหลว
เลอะ เออ อืม
ขี้เหลวขี้เขียวเป็นน้ำขี้ขาวเลยบ่มีหยังกินเด้
อืม
มันสิบ่มีหยังกินแล้วเราก็ เบิ่งเอาว่า <coughs> เราบ่ได้ป้อนทุกมื้อเด้ เพราะว่า
อืม
มันบ่ย่อย
เออๆๆ
มันสิบ่ย่อยง่าย เพราะว่านกบ่ได้ออกกำลังกายมาแล้วครับคือไก่เป็นป่วยอะ
อืม อืม
ครับ
บาดนี้อัน มันเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มเซาเริ่มหยังเนี่ย จั่งค่อยๆเอาด้ายออกกันเนาะ
แม่นครับ
อ๋อคันบ่เอาออกมันสิเป็นประหลวดเป็น
เป็นประหลวด
หนองเป็น
แต่ว่าตอนนั้นเป็นประหลวดอยู่สองหม้องอยู่หั
เออ เออ
วแกะแล้วก็อยู่คอ
เออ
เพราะว่าไอ้หนังมันสิหุ้มมาหากันหม้องสุดท้ายมันจอดมันสิปูดออก
เออ เออ เดี๋ยวนี้ เป็นปกติแล้วเนาะ
ปิดแล้วครับขนก็ขึ้นอิหยังขนก็ขึ้น2 เดือนขนป่ง
กิน กิ กินเงี้ย เออกินเงี้ยได้
กินเหยื่อได้ขันได้ลมสลับแล้ว
เออ อัน
แต่ว่าเสียงบ่คือเก่า
เสียงโอ้แม่น
เสียงน้อยลงกว่าเก่าอีก
เออๆไคอยู่มันบ่เป็นหยังหลายมันโอ้เป็นหยังหลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า
เพราะว่า เขาเอิ้นว่าหยังครับ หลอ ดลมมันตีบบ่
เออ หลอดลมมัน
หนังหุ้มมันตีบน้ำเสียงน้อย
เออๆมัน หนังอิหยังมันรัดเนาะแนวเรา
คันบ่เป็นมือหน้าเก่านี่ตายตัวนี้
นี่ล่ะอาจารย์ถ้าบ่แม่นมือน้ำไก่ตีเก่านี่ทิ่มคักๆนกตัวนี้เพราะว่ากินเหี่ยแล้วมันก็สิไหลออกหลุดออกจากทางกระเพาะเดะ
ตาย แม่นมันได้เย็บ
กินทางปากแล้วหลุดออกทางกระเพาะครับถ้าบ่
หลุดออกอีหลีข้าวเปียกกับหมากหญ้าเราหลุดออกไปหมดเลย
อืม เออถ้าบ่ได้เย็บไว้ครับพี่น้อง
เย็บ4หม้องเย็บ 4แผลหม้องกระเพาะมันน่ะ
อืม เย็บก็เย็บสองชั้นครับอันนี้ประสบการณ์จริงครับ ประสบ
น้ำตาไหลซดๆพู้นแหล้ว
อ่าๆ นกต่อเพิ่นอีหลีครับเพิ่นไปใส่ไว้นาเพิ่นเผลอเลอแต่ว่าก็เอาคืนได้ครับก็เลยเป็นความผูกพันของเพิ่นล่ะ โอ้เก่งๆครับยกโป้ให้เลยครับนี่โอ้แน่นอนแน่นอน เอานี่แหละครับประสบการณ์การเย็บนกเขาครับ โอ้มื้อนี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์เพิ่นเนี่ยถือว่า
เย็บแล้วก็ต้องใส่เบตาดีนพร้อมครับ
สุดยอดสุดยอดครับเบตาดีนเนาะ
แม่นขาดบ่ได้เลย
บางท่านเฮ็ดบ่เป็นเด้บ่แม่นวางซั่นนี่แล้วเนาะตา
แม่นบางคนก็ปล่อยมันตาย
ปล่อยมันตายอันนี้
บ่ตายง่ายเด้อครับป้อนข้าวมันกินข้าวได้
ยื้อชีวิตมันจนเดี๋ยวนี้ลงสลับ
ลองสลับขานหาวแล้ว
เอาแสดงว่า
มันสิไปออกต่อเบิ่งอยู่มัน
เอา
สิคือเก่าบ่
คือจังไดมันก็ตอบแทนบุญคุณคนอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันรอดตายเด้คนบ่ปล่อยมันถิ่มนะ
แต่ว่า
นี่แหละครับ
ตัวนี้นี่เอาไปมาผูกพันเลยซื้อบุญหลาย
บุญหลายครับเพิ่นตั้ง <laughs> โอ้นี่ล่ะอาจารย์เอา ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งแหละครับที่บ่เสียหลายพี่น้องได้ฟังจาก
บ่กล้าว่าถ่ายรูปไว้หยังวะครับ
คือกัน
บ่กล้าถ่ายรูปไว้เลยเหลือโตนมันให้มันถ่ายไปแล้วเห็นแล้วมันสะท้อนใจเจ้าของ
ผมสร้าง ผมช่างต๋อยคือกันดอกครับ เวลาแหลวเฮ็ดนกกดเฮ็ดผมบ่ถ่ายรูปลงดอกครับผมให้เกียรติมันอยู่
เหลือโตนมัน
บ่ได้ประจานมันครับลิตนมัน ก็เฮาก็คิดได้วาง 2-3 ปีนะพี่น้องแต่ก่อนเป็นวัยรุ่นใจร้อนครับ
แม่นถ่ายลง
<laughs> เล่นไปนำหูจักไปนำครับเล่นนกเขาเอาครับ เอาในส่วนดีๆไว้ล่ะครับส่วนบ่ดีเฮาก็บ่ค่อยเฮ็ดหรอกครับเอา สำหรับคลิปนี้ช่างต๋อยกับนีโน่นี่นีโน่ก็โอ้ยจะมันดูมันเนาะเฮ็ดพะเนียดนี่
เจ้าวันละ
ผู้สาวเขาบ่มักคนต่อนกเขา
ผมไป
พอยไปหน้าน้ำอยู่เลย
โอ้ผมไปเอาก๋วยเตี๋ยวกันแป๊บนึง
โอ้ จังไดผมก็ <laughs> จบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละพี่น้องได้ความรู้นิดหน่อยแล้วครับมื้อนี้เกี่ยวกับ
กับเสี้ยนตา
น้ำเซียนตาหนองบัว
มือน้ำเก่าดิ
เซียนตาหนองบัวลำพูครับโอ้
ไปการน้ำไก่นี่แพ้ตลอด
<laughs> เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ พอสมควรแล้วครับได้อยู่แล้วครับพอได้เบิ่งครับมื้อนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันอีกครับ